รีวิวตัวละคร Beryl สาย Destroyer เป็นตัวละครที่โดดเด่นด้านพลังโจมตีเวทนะครับ M Attack แล้วก็มี Output เป็น Magical Damage Damage เวทมนต์ ตัวละครที่สังกัด สาม ฝ่ายนะครับ มี Papal State มี Aggression แล้วก็ Sword of Convallaria เจ้าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละคร meta ที่คิดว่าตอนต้นเกมอ่ะหลายๆคนก็คงจะหานะครับ เป็นตัวละครหนึ่งที่ผมไม่เคยคิดจะหาแล้วก็คิดจะเล่นนะครับสำหรับตัวนี้ แต่ว่าได้หลุด rate มาจากตู้ของเจ้าออกัสนะครับ ก็จะมารีวิวให้ดู คิดว่าหลายๆคนน่ะน่าจะพอจะรู้mechanic การเล่นของตัวนี้พอสมควรแล้วเพราะว่ามาเป็นตัวแรกๆเลยใช่ไหมล่ะ ทีนี้ผมก็จะมารีวิวในมุมมองของผมบ้างนะครับ ที่ไม่ได้อวยอะไรมากมายขนาดนั้นสำหรับตัว trait นะครับก็คือจะมีการเพิ่มนะครับ M Attack ตั้งแต่ แปดเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ดาว แล้วก็ตอนต้น turn นะครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการสร้างนะครับตัวที่เป็น buff level สอง ซึ่ง buff level สองเนี่ยที่ที่หายากนะครับน่าจะเป็นตัวที่เป็น move หนึ่งนะการเคลื่อนที่นอกนั้นก็จะเป็น attack เป็น critical นะครับ P defense M defense แล้วก็การปริมาณการ heal รวมไปถึงต้านทาน debuff ลด status ทุกประเภท ที่ หนึ่ง ดาวจะมีอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆตามดาวนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สอง ดาว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สาม ดาว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ดาว แล้วก็ โอ พี ที่สุดก็คือติดแน่นอนนะครับ ที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ดาวจำนวน turn นะครับก็จะมี สาม turn นะครับที่ สาม ดาวขึ้นไป แล้วก็ หนึ่ง ดาวกับ สอง ดาวเนี่ยมีระยะเวลา สอง turn ไอ้ตัวที่เปอร์เซ็นต์ในการออก buff เนี่ยมันจะมีผลถึงตัวที่เป็น additional recovery หนึ่ง energy gauge ด้วยนะครับ ก็คือถ้าเกิดมันติดในส่วนของ buff นะครับ มันถึงจะให้ หนึ่ง gauge แต่ถ้าเกิดไม่ติดตัว buff นะครับ ก็หมายความว่า turn นั้นคุณจะไม่ได้ re energy gauge นั่นเอง เพราะฉะนั้นก็คือเป็นตัวที่ควรจะปั้น ห้า ดาวถ้าเกิดคุณต้องการ re energy gauge นะครับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกต้น turn สกิลตั้งต้นเป็นสกิลโจมตีเป้าเดี่ยวที่ดีที่สุดนะครับของเจ้า Beryl ก็คือใช้ Energy สาม หน่วยนะครับในการยิง หนึ่ง เป้าหมายเป็น Armor Piercing Ignore Defense นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นจำนวน สาม hit hit ละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ damage เวทมนต์ด้วยองค์ประกอบของ สอง ปัจจัยนะครับที่ทำให้ท่านี้ค่อนข้างโดดเด่นก็คือเรื่องของการเจาะเกราะ Ignore Defense ได้ แล้วก็การแบ่ง damage เป็น สาม hit ซึ่งเคยบอกไปแล้วว่า ถ้าเกิดศัตรูนะครับอยู่ในสถานะที่เลือดกำลังจะเข้าสู่ Injure หรือว่า Dying อ่ะในฮิตหลังๆนะครับที่มันทะลุไปแล้วเนี่ยมันจะสามารถตีได้แรงขึ้นนั่นเอง ข้อเสียท่าเดียวของค่านี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของระยะนะครับที่ยิงได้ค่อนข้างจะแคบ ก็คือระยะ สองถึงสาม ช่อง ในส่วนของการอัพสกิลนะครับผมจะขอตัดสกิลฝั่งซ้าย ซึ่งเป็นสกิลของสายที่เป็น mage ไฟนะครับ ซึ่งสกิลที่มันเป็นลักษณะของ mage ไฟเนี่ยมันจะไปซ้ำซ้อนกับพวกตัวละครสาย mage ไฟอื่นๆนะครับจึงไม่ใช่สกิล unique เฉพาะของเจ้า Beryl ประกอบไปด้วยนะครับ rank หนึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นสกิล Firewall ห้า ช่องนะครับ วางได้ทั้ง สอง แนวทั้ง vertical แล้วก็ horizontal ก็คือแนวนอนแนวตั้ง damage คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สร้างพื้นไฟได้ สอง turn rank ห้าฝั่งซ้ายนะครับจะเป็น reaction ที่ทำให้ต้านทานนะครับ ตัวที่เป็นพิษไฟไหม้นะครับ Scorch แล้วก็พื้นที่ไฟไหม้ไม่ได้รับ damage นะครับ แต่ว่าจะได้รับ damage เบาลงนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อยืนอยู่บนพื้นไฟด้วย และมีการ heal นะครับอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี ถ้าเกิดยืนอยู่บนพื้นไฟ อีกสกิลหนึ่งของสาย mage ไฟนะครับจะเป็น rank เจ็ดฝั่งซ้าย จะเป็นสกิลนะครับวงกว้างมากๆก็คือยิงได้นะครับเป็นระยะ สาม ช่องณจุดที่เรายิงลงไปนะครับ คิดเป็น damage หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ข้อเสียหลักๆเลยท่านี้คือมันใช้เวลาถึง สอง turn ก็คือ turn แรกเนี่ยต้องตั้ง prepare ก่อน คล้ายๆพวกสกิล alert อะแล้วก็ turn ที่สองนะครับจะทำการ skip turn พร้อมกับปล่อย damage ออกไป มีค่า energy ถึง สี่ หน่วย และ rank เจ็ดฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นการโจมตีปกตินะครับเป็น damage เวทมนต์แล้วก็แปด scorch ไฟไหม้ สอง turn อีกสกิลหนึ่งที่ไม่ได้อัพเช่นกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่ของสายไฟจะเป็น rank สามฝั่งซ้าย เป็น buff หมู่นะครับเพิ่ม attack ขั้น สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้านทาน debuff ประเภทลดค่า status โจมตีนะครับ พวก Attack Damage นะ Critical แล้วก็ Crit Damage เป็นเวลา สอง turn สกิลนี้ถือว่าเป็น buff ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่า Attack ขั้นสองเนี่ยถือว่าหาได้ในส่วนอื่นค่อนข้างง่ายอยู่แล้ว นี่ก็คือสกิลทั้งหมดนะครับที่ผมไม่ได้อัพ ส่วน rank สิบเอ็ดฝั่งซ้ายนะครับถึงจะเป็นสกิลในสายไฟเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นสกิล unique เฉพาะของเจ้า Beryl สกิล Boom เนี่ยเป็น Magical Damage นะครับ แต่ว่าก่อนการใช้งานนะก็คือมีเงื่อนไขว่าห้ามเคลื่อนที่หลังจากนั้นครับระยะการยิงจะค่อนข้างไกลก็คือ สาม ช่องจนถึง ห้า ช่อง แต่สกิลนี้จะเป็นลักษณะของ อาร์ เอ็น จี นะครับก็คือ Random เป้าหมายนะ Random ทั้งหมด ห้า เป้าหมายนะครับก็คือเป็น ห้า ฮิตซึ่งหมายความว่ามันมีโอกาสในการซ้ำตัวเดิมด้วย ถ้าเกิดศัตรูที่อยู่ในเป้าหมายมีแค่ตัวเดียวก็จะซ้ำตัวเดียว ห้า ฮิตไปเลยนะครับ แล้วก็สกิลนี้หลังจากจุดที่มันยิงลงไปอ่ะมันจะเป็นสกิลวงกว้างระยะ สอง ช่อง ก็คือเป็นสกิลหมู่ที่ยิงได้ทั้งหมด ห้า นัดแบบ random ท่านี้แต่ละนัดนะครับจะสร้าง damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นไฟแล้วก็เป็น เอ โอ อี แล้วจะมีโอกาสในการแปะ scorch นะครับในอัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยในแต่ละนัดนะครับก็คือถ้าเกิด ห้า นัดเนี่ยก็คิดแยกกันหมดนะท่านี้ถือว่าเป็นท่าหมู่ที่แรงที่สุดนะครับแต่ก็กิน energy เต็ม max เลยก็คือ ห้า หน่วยสำหรับสายสกิลที่ผมอัพมานะครับตั้งแต่ rank หนึ่งก็คือไล่ไปเลยนะไปฝั่งขวาทั้งหมด อันนี้จะเป็น Casual Search เป็น Instant นะครับที่ Random นะครับทั้งหมด สี่ สกิลด้วยกันประกอบไปด้วย It's Gonna Blow จะเป็นการเสกถังเพื่อปาระเบิด แต่ว่าถ้าปาระเบิดเนี่ยจะโดนตัวเองด้วย โดยคิด damage ที่เกิดกับตัวเองนะครับครึ่งหนึ่งแล้วก็จะมีไฟนะครับ Luxai Healing Luxai Freeze Luxai ก็ตามชื่อนะครับเป็นไฟเป็นตัว heal แล้วก็ตัวแช่แข็ง เนื่องจากเป็นสกิลประเภท อาร์ เอ็น จี นะครับ Random เนี่ยจึงหาโอกาสใช้ให้เกิดประสิทธิภาพค่อนข้างยาก แต่ละสกิลที่เสกออกมานะครับจะใช้ Energy หนึ่ง หน่วย แล้วก็ตัวเนี้ยเมื่อใช้งานปุ๊บ Random เสร็จนะครับจะมี cooldown สาม turn rank สามฝั่งขวาเป็นสกิลที่ดีมากๆนะครับ เป็น passive ที่เมื่อสิ้น turn นะครับจะทำการ re Energy Gauge หนึ่งหน่วย แล้วก็ถ้าเกิด Energy นะครับ less than หนึ่งเนี่ยก็คือมี Energy นะครับเป็น ศูนย์ จากนั้นนะครับจะทำการ Recovery ทั้งหมด สอง หน่วยด้วยกัน rank ห้าฝั่งขวาเป็นสกิลต้าน damage ที่ดีมากนะครับ ต้าน rank damage นะ พวกยิงไกลพวกสายธนูเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ต้าน เอ โอ อี damage นะครับเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์หมายความว่า Beryl เป็นตัวละครสายเวทนะครับที่ค่อนข้างอึดมากกับพวกตัวยิงไกล ก็คือจะจัดการเจ้า Beryl ได้ก็ต้องใช้ตัวตีใกล้เป็นหลักนะครับ rank เจ็ดฝั่งขวานะครับเป็นสกิล support ก็คือ heal นะครับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมดในระยะ สาม ช่อง heal สิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี แล้วก็ Re Energy Gauge สอง หน่วย ถือว่าเป็นท่า Re Energy Gauge ที่หาได้ยากท่าหนึ่งนะครับ มี cooldown ถึง สี่ turn แล้วก็ใช้ cost energy สอง หน่วย rank เก้าฝั่งขวานะครับจะเป็นสกิลโจมตีปกตินะ ที่จะเปลี่ยนพลังโจมตีเวทนะครับให้กลายเป็น Physical Damage ถือว่าเป็นท่าเดียวของเจ้า Beryl ที่มีการโจมตี output นะครับเป็น Physical Damage มีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ในการติด stun และสกิลสุดท้ายยังไม่ได้อัพนะครับจะเป็น rank สิบเอ็ด ฝั่งขวาเป็นสกิล heal เป้าเดี่ยวที่น่าจะแรงที่สุดในเกมนี้ เพราะว่า heal ได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เอช พี อันนี้ต้องไปเทียบกับค่า Max เอช พี นะครับ ซึ่งตัวที่มี เอช พี สูงก็มักจะเป็นพวกตัวแท้งตีใกล้อะไรเป็นหลัก โดยสายการเล่นหลักๆของ Beryl นะครับที่ผมวิเคราะห์ก็จะมีด้วยกัน สอง สายนะ ถ้าไม่นับสายเวทไฟ สกิลหลักๆที่เอามาทั้ง สอง สายนะครับจะมีโจมตี stun แล้วก็มีตัวต้าน damage มีตัวที่เป็น Regen Energy นะครับ ซึ่งด้วยท่า Recharge Energy Gauge ของเจ้า Beryl นี่แหละทำให้เป็นจุดเด่นของนางนะครับ ก็คือนางจะมีท่า Re Energy Gauge นะครับจาก trait ที่มีโอกาสนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ตอนต้น turn นะครับที่มาพร้อมกับ buff มี Re Energy Gauge โดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ ทุกสิ้น turn อีก หนึ่ง แล้วก็จากท่านี้นะครับอีก หนึ่ง ถ้าในสภาพที่ Energy เป็นศูนย์นะครับก็จะเพิ่มอีก หนึ่ง หมายความว่า Beryl เป็นตัวที่สามารถ Re Energy Gauge ได้สูงสุดนะครับต่อ หนึ่ง turn ก็คือ สี่ หน่วย แต่ถ้า Energy ตั้งต้นไม่ใช่ศูนย์แล้วก็ตัว trait นะครับไม่ติดเนี่ยก็จะรีขั้นต่ำที่สุดก็คือ สอง หน่วย เพราะฉะนั้นนะครับ Beryl เนี่ยก็คือทุก turn เนี่ยจะมี Energy ใช้นะครับในอัตราประมาณ สองถึงสี่ หน่วยอยู่แล้ว สายแรกที่ผมแนะนำนะครับจะเป็นสายโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับก็คือเจาะเกราะได้ สาม ฮิตใช้ Energy สาม หน่วย ใช้ร่วมกับท่าที่เป็น Re Energy Gauge สอง หน่วยนะครับให้กับพันธมิตร ตัวนี้ใช้ Energy สอง หน่วยนะครับเมื่อรวม Energy ทั้งหมด สอง ท่านนะครับรวมกันก็สามารถวน loop ได้เรื่อยๆ ส่วนอีกสายหนึ่งจะเป็นท่าโจมตีหมู่นะครับท่านี้กินห้า Energy หน่วย ใช้คู่กับท่า Random นะครับสกิลทั้งหมด สี่ สกิล ซึ่งอันนี้ใช้ หนึ่ง หน่วย อุปกรณ์ที่แนะนำนะครับ ตัวที่ใช้และครอบคลุมที่สุดก็คือจะเป็นคาถานะครับ Starry Sky Heritage ตัวนี้นะ เพิ่ม เอช พี แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีเวทนะครับตามปริมาณ เอช พี สำหรับสายโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับ ด้วยท่าโจมตีเจาะเกราะที่มีระยะสั้นนั่นก็คือ สองถึงสาม ช่องเนี่ย สามารถใช้เป็นตัวคาถาตัวนี้ได้นะครับ Focus Band เวลาเลือดเต็มนะครับจะเพิ่มระยะการยิงเป้าเดี่ยวอีก หนึ่ง ช่อง แล้วก็เพิ่มค่าพลังโจมตีเวทนะครับต่อการโจมตีเป้าเดี่ยว ส่วนในสาย damage เอ โอ อี นะครับจะใช้ได้ สองอันก็คือ Diffusing Prism นะ เพิ่มต่อ เอ โอ อี Damage ก็คือ สอง เป้าหมายเนี่ยสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับตัวที่เป็นคาถาไม้กวาดนะครับก็คือเพิ่ม เอ โอ อี Damage ตรงๆเลย แล้วก็สามารถแปะ Light Loss ได้นะครับ เป็นคล้ายๆกับตัวพิษที่ลดเลือดศัตรูได้ตอนสิ้น turn ตัวเครื่องป้องกันแนะนำเป็น Fancy Hat นะครับที่เราต้องการ Immune Disrupt นะ พวกปิดผนึก Active Passive Reaction เนี่ย เพราะว่า Beryl เป็นตัวละครที่ต้องใช้สกิลบ่อยๆนะครับ การถูกปิดผนึกสิ่งเหล่านี้อันตรายมาก อีกอันหนึงที่ใช้ได้นะครับจะเป็น Origin House Guard นะนาฬิกาทรายที่เพิ่ม M Attack ได้ Engraving ที่แนะนำสำหรับเจ้า Beryl จะเป็นแวนบวกกับคัพนะครับ ที่มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในการรี Energy Gauge แล้วก็ Reset Cooldown Skill เนื่องจากว่าเป็นตัวละครที่มี skill นะครับที่มี cooldown หลาย skill แล้วก็มี Energy Gauge หลายอัน ถึงแม้จะสามารถรีได้ค่อนข้างเยอะก็ตามนะ แต่คิดว่าจำเป็นกว่าตัวที่เป็นเพิ่ม damage แต่สามารถใช้เป็นซอสบวกครับ เพิ่ม damage กับดูดเลือดก็ใช้ได้ดีเช่นกันนะครับ ไพ่ทาโร่เป็น Magician นะครับ เออ เกี่ยวกับ Magician เนี่ยผมขออธิบายอีกครั้งนะ ตัวเนี้ยมันใช้ได้ทั้ง damage เดี่ยวแล้วก็ damage หมู่นะครับ ในกรณี damage เดี่ยวอ่ะจะได้ช่องที่สี่อ่ะคือเป็น สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดกรณียิง damage หมู่นะครับ อันนี้ผมเคยเข้าใจผิดว่ามันเป็นยิงเป็นหลายฮิตแต่จริงๆคือนับเฉพาะเป้าหมายที่ยิงเพิ่มเติมนะครับ เป็น เอ โอ อี damage เท่านั้น ถ้าเพิ่มเติมนะครับ อีกหนึ่งเป้าหมายจะเพิ่ม แปด เพิ่มได้สูงสุดอีก สาม เป้าหมายนะครับที่ยิงนอกเหนือจากเพิ่มเติมที่ไม่ใช่ single damage อ่ะก็จะเป็นตัวที่เป็นคูณ สาม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์หมายความว่าถ้าเกิดยิงเป้าเดี่ยวนะครับ ก็จะเริ่มสตาร์ทที่ สิบหก นะ ถ้ายิงเป้าหมู่อ่ะก็จะบวกเข้าไปอีก แปด จนถึง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์นั่นเอง เพราะอย่างไรก็ตาม Magician ถือเป็นไพ่ทาโร่ไพ่เดียวนะครับที่เพิ่ม damage ตรงๆ ไม่ว่าจะสายตีเดี่ยวหรือตีหมู่ก็ตาม ออฟรอแนะนำเป็นพลังโจมตีเวทนะครับอื่นๆก็แล้วแต่เลยความอึดพวกเกี่ยวป้องกัน เอช พี ก็แซมๆมาได้ เดี๋ยวจะขอทดสอบ skill สองสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตีเดี่ยวหรือตีหมู่ ก่อนอื่นขอทดสอบเริ่มต้นจาก trait ของเจ้า Beryl นะครับ ตอนนี้จะมี Energy สาม หน่วยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า trait ตอนทำงานนะครับ ที่มันจะสุ่ม buff นะครับ แล้วก็สุ่ม Energy Gauge ให้ทำงานยังไง
後悔するがいい。いいだろう。
うん、
อ่ะอันนี้เห็นไหม
どれがいいかな。
แสดงว่าการทำงานของต้น turn นะครับของตัว trait อ่ะก็คือ ห้าสิบ ห้าสิบ เนี่ย อันนี้คือไม่ได้รับทั้ง buff แล้วก็ Energy นะ Energy ก็คือ สาม หน่วยเท่าเดิม แต่ว่าเดี๋ยวพอสิ้น turn นะครับ จะได้รับ Energy จากตัวเนี้ยแล้วก็ธรรมชาติ ก็จะต้องเพิ่มอีกทั้งหมด สอง หน่วยเป็น ห้า หน่วย อ่ะเดี๋ยวขอใช้ท่าตัว Energy Gauge นะครับ ให้ลดจาก สอง หน่วยเหลือ หนึ่ง หน่วยก่อน
アメちゃん食べて。
支援感謝します。ご指示を。
อ่ะพอสิ้น turn เห็นไหมจะได้รีมา สอง หน่วยนะครับจาก skill นี้แล้วก็การรีธรรมชาติ ตอนนี้เองก็ยังไม่ได้รับนะครับทั้ง buff ทั้งตัวที่เป็น Energy Gauge ถือว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าออกยากนะ นี่คือสาเหตุว่าทำไมหลายๆคนต้องปั้นดาวนั่นเอง โอเค ทีนี้ สาม หน่วยนะครับ เดี๋ยวจะยิงเจาะเกาะนะครับทางด้านหลัง อ่ะให้ดูช้าๆนิดนึงนะ damage แต่ละนัด
ドドンと。
อ่ะ สองพันสองร้อย นะครับ เจาะเกาะทั้งหมด สามนัดก็คือ หกพันหกร้อย ถือว่าค่อนข้างแรงเลย ต่อไปก็จะเป็นสายเวทหมู่นะครับ skill Boom ใช้คู่กับ skill Random นะครับตัวนี้สำหรับตอนนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้รับ buff กับ Energy Gauge หรือไม่
いいだろう。
大丈夫です。
うん、
อ่ารอบนี้ได้นะครับ
どれがいいかな。
ได้ buff มาเป็น Critical สามสิบเปอร์เซ็นต์ การมีอัตรา Critical เนี่ยคือ random จากทั้งหมดทั้งหมด เจ็ด buff นะครับ เพราะถ้าเกิดได้มาเนี่ยถือว่า Beryl เป็นตัวที่มีอัตรา Critical ในตัวเองนะ แล้วก็ได้ Energy Gauge เพิ่มหนึ่งหน่วยเป็นสี่หน่วย ต่อไปจะเป็นการ random หานะครับ ตัวที่เป็นลักไซทั้งหมด สี่ ประเภท
よーく見てて。
หาแรกได้ถังนะครับ ถ้าถังเนี่ยถือว่าเป็นท่าที่อันตรายมาก เพราะว่ามันสร้าง damage เยอะก็จริงนะ คือล่อตัวเอง หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะโดนตัวเองด้วยครึ่งหนึ่ง ก็คือโดนไป หกสิบห้า นะครับ เดี๋ยวลองใช้ดูนะครับ
あれ？ベラが強くなった。
น่าจะโดนตัวเองด้วย แล้วก็เดี๋ยวขอย้อนกลับเออจะบอกว่าระบบย้อนกลับเนี่ยเป็นระบบที่เหมือนกับมันล็อกมาแล้วนะถ้าเกิดเคยสุ่มได้อะไรแล้ว
どれがいいかな。
รวมไปถึงอัตรา critical ที่มันคิดคิดคำนวณมาแล้วว่าติดอะติดหรือไม่ติดอะมันก็ไม่ว่าจะย้อนกี่ครั้งนะครับ ก็จะได้เหมือนเดิมเนี่ยก็คือทำยังไงก็จะได้ถังอย่างเดิมแล้ว
よーく見てて。
ไม่มีเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะครับ จนกว่าจะออกจากด่าน แล้วก็เข้าไปใหม่ ทีนี้มาดูการสุ่ม skill อื่นกันบ้างนะครับ
よーく見てて。
เราไม่ได้เป็นตัวไฟ ไฟจะเป็น ร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น เอ โอ อี แล้วก็ผลักได้สองช่อง
あれ？ベラが強くなった。
อันนี้เป็นศัตรูที่ผลักไม่ได้นะครับ
よーく見てて。
รอบนี้นะครับได้เป็น heal อันนี้จะเป็นท่า heal นะครับที่อิงตาม M Attack นะ ของเจ้า Beryl ในระยะสามช่อง
アメちゃん食べて。
支援感謝します。
よーく見てて。
และสุดท้ายก็จะเป็นลักทรายน้ำแข็งนะครับ ตัวนี้ยิงน้ำแข็ง damage เท่ากับไฟเลยนะ เป็นซิงเกิล แล้วก็สามารถแช่แข็ง frozen ได้
あれ？ベラが強くなった。
โดยรวมท่านี้ถือว่าเป็นท่าที่มีความ อาร์ เอ็น จี สูงมากนะครับ การจะได้หนึ่งในสี่ที่เราต้องการเนี่ย มันค่อนข้างจะ random มากเกินไป สุดท้ายจะเป็นการ test นะครับ ท่าหมู่ตัวนี้นะ ตัวที่เป็นบูม ต้องไปยืนในพื้นที่ที่อยู่ในระยะก่อนนะครับ สูงสุดก็คือ ห้า ช่องให้อยู่ใกล้กับศัตรู เพราะว่าก่อนการใช้อาจจะเคลื่อนที่ไม่ได้
だるまさんが転んだ。
ご指示を。粉砕。仕留めました。直ちに。かしこまりました。
一気にケリをつけろ。い後悔するがいい。脆いな。無意味だ。
うちは本気だよ。
อันนี้นะครับเงื่อนไขก็คือถ้าเกิดคุณเคลื่อนที่ปุ๊บมันจะล็อกไว้เลยใช้ไม่ได้ ต้องยืนอยู่กับที่ก่อนการใช้งานนะครับ ก็คือแบบนี้ อันนี้คือเป้าหมายเดียวนะครับ มันก็จะลงไปทั้งหมด ห้า นัด บวกกับ Scorch อีกนัดหนึ่งให้ดูภาพช้านะครับ ทั้งหมด ห้า ฮิต บวกกับฮิตสุดท้ายจะเป็นไฟไหม้
ドドンと。
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็จบด้วยฮิตสุดท้ายไฟไหม้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเข้าเป้าเดียวศัตรูจะมีโอกาสในการติด Scorch สูงมากเห็นไหมเพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งหมด ห้า ฮิต ก็ท่านี้ถือว่าเป็น skill ที่ไกลที่สุดของเจ้า Beryl แล้วเพราะว่าระยะ ห้า ช่อง ถ้าเกิดยิงใส่บอสเป้าหมายเดียวก็จะเข้าเป้าเดียวทั้ง ห้า นัดนะครับ แต่ถ้าเกิดยิงศัตรูหมู่อ่ะก็จะ random ออกไป แต่ละนัดก็คือจะยิงเป็นวงกว้างด้วย โดยรวมแล้วตัวละคร Beryl นะครับเป็นตัวที่ค่อนข้างโดดเด่นหลายด้านไม่ว่าจะเป็นการรี Energy Gauge นะครับจากหลายส่วน skill ที่หลากหลายนะครับ skill หมู่ skill เดี่ยวเจาะเกราะได้ แต่หลาย skill ก็มีความเป็น random เนี่ยค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นตัวเนี้ยการสุ่มเป้าหมายนะครับ skill นี้นะครับในการสุ่ม skill หรือแม้กระทั่งการสุ่มตัวที่เป็น buff นะครับแล้วก็ Re Energy Gauge เนี่ยถ้าเกิดไม่ได้เต็ม ห้า ดาว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมคิดว่าสายที่เป็น damage เดี่ยวเจาะเกราะนะครับแล้วก็ใช้ร่วมกับท่า Re Energy Gauge ให้เพื่อนเนี่ยค่อนข้างจะมีประสิทธิภาพ ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Beryl สำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ